สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ สห
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม ก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ
อืม
และตามด้วยคำถาม
ผมด้วย
สหวิทยาโหรา กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
9,999 แชร์ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู
นะ
แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่น คำถามค่ะ
นะ เข้ามากันได้นะขอรับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถามค่ะ
แชร์แล้ว นะ ชื่อเล่น แล้วก็คำถามครับกดแชร์ออกไปได้เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เข้ามากันได้ เวลามีน้อยนะครับไม่ได้มีนานนะเข้ามาก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น ขอกดแชร์ก่อนนะครับ กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ แล้วก็เข้ามาถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นนะ เข้ามากันได้นะครับนะเริ่มได้นะ เวลาของเราก็จำกัดนะครับไม่ใช่ว่าดูโอ้โหชั่วปีชั่วนาตาปีรอบนึงก็
ดูคำว่าสดสีแดงมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่าถามได้ค่ะรายการสดอยู่นะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วไม่ต้องถามนะคะ มีคำว่าสดนะรีบถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ อ่ะค่ะพูดต่อค่ะอาจารย์ท็อปเดี๋ยวเงียบ
เดี๋ยวกำลังออกไปดูก่อนจะเข้ามาใหม่มีคนเข้ามาถามไหมยัง
ลองโซจริงป่ะ
ดูเซมีเปล่านะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามได้ชื่อเล่นและตามได้คำถามครับ นะ
อาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อป
เข้ามาแล้วก็ถามได้เลยนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
กดไลค์กดแชร์ค่ะและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะถามกันได้
ข้างหน้านี้ดูเรื่องทั่วไปเรื่องไพ่ยิปซีคนละหนึ่งคำถามนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ
อ่ะ
การเดินทางการศึกษาค่ะ ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วันข้างหน้านี้นะคะถ้าเราอยากดูส่วนตัวมีค่าครูสำหรับ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะใครสนใจทักมามีค่าครูนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตนะคะไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นค่ะ มีคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะดูมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ รีบเข้ามาถามนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็น เทปย้อนหลังนะคะจะถามไม่ได้แล้วนะคะ
วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังนะ
อะไรคะ
เรื่องเหรียญทำน้ำมนต์ ผมพกไว้ตลอดอะนะ เพราะฉะนั้นเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ย ป้องกันโควิด เอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภท มีคนนะปรามาสนะในช่อง YouTube ผมอะมีคนปรามาสว่า เอ้ยเหรียญนี้หลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ตอนหลังก็มีเสียงมาสนับสนุนว่าคือคนที่รู้จักจริง
ผมเชื่อ 100% ผมเชื่อ100%มีคนมาถามค่ะ
ๆแล้วก็ไม่ใช่หน้าม้าด้วยนะ
ใช่เน็ตความรักโสดค่ะ เน็ตความรักโสดค่ะ
นิ่งสงบครับไม่มีใครมายุ่งมาวุ่นวาย
เหมือนมันเงียบๆนะเงียบๆมันไม่ค่อยมีใครมาจีบนะคะ ไม่มีเลยแหละ
ไม่มีครับ
3 วันนี้นะคะ3วันนี้เท่านั้นค่ะ
นะ
เพราะว่าครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะดูข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ส่วนตัวนะคะดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตนะคะไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ดูแค่เรื่องทั่วไปนะคะคนละ1ข้อนะคะ
มาครับ
ด้วยไพ่ยิปซีค่ะ
มา กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ เหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยก็มีคนด่าผมเยอะ บอกว่า
โฆษณาเกินจริง
หลอกลวง นะ
เฮ้ยนี่เป็นเหรียญพระนะ เหรียญพระอย่าไปพูดอย่างนั้น
อรหันต์สัมพิทายานนะครับนะเป็นการปรามาสเพื่อลงนรกนะเพราะฉะนั้นตอนนั้นอ่ะผมยังคิดในใจเลยผมอยากปล่อยเขาไว้ถามว่าตอนเขาด่าผมปล่อยเขาไว้แล้วจะมีคนขึ้นมาสนับสนุนผมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าเพราะอะไรพวกที่ปฏิบัติธรรมจะรู้จักเหรียญทำน้ำมนต์กันทุกคนแต่ถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมไม่รู้หรอกนะพูดตรงๆนะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น คือลำพังคนแบบว่าเอ้ยไม่เคยได้ยินเสียงชื่อเสียงอะไรมาก่อนเลยแล้วแบบเฮ้ยบอกว่าไอ้เนี่ยเหรียญเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะ แล้วเขาก็ไม่เชื่อ เขาต้องไปดูสิว่าแหล่งที่มาจากไหนใครเป็นคนทำ
ใช่เอามาครับกดแชร์ออกไปแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะคือ เหรียญเนี่ย
ค่ะ
สร้างมาเพื่อกันโควิดนะ
ค่ะ
ผมตอนแรกอะผมก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าที่ท่านสร้างออกมาก็เพื่อกันโควิด และจำนวนเหรียญก็หมดไปจากวัดไปนานแล้ว นะ เวลาแบบของอยู่ในวัดเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนะเขาก็จะด่าคนมาบอกว่าเฮ้ยมึงงมงายเปล่ามึงเอาเวอร์เปล่าแต่ถ้าเป็นคนปฏิบัติธรรมหรือคนที่เคยแบบปฏิบัติธรรมแล้วใช้แล้วจริงๆจะรู้ว่า ไม่ได้เวอร์เลยมันมีของมันมีอยู่จริง
ใครเข้ามาแล้วถามได้นะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ให้ครอบคลุม3วันนะคะ
แล้วก็เหรีย
ดู
ญยันเกาะเพชรนะ ผมจะแนะนำว่าใครที่นะเดินทางบ่อยๆอ่ะควรบูชานะเพราะเหรียญเนี่ยเท่าที่ผมรู้ครั้งสุดท้ายมีพี่คนหนึ่งอ่ะแกเช่าไปประมาณ10,000 กว่าบาทอ่ะแกเอาไปแจกทหาร3จังหวัดชายแดนใต้มีประสบการณ์นะเหรียญเนี่ยเท่าที่ผมรู้อ่ะนะ เหรียญยันเกาะเพชรเนี่ย <coughs> นะ ตอนนั้น มีคนเช่าเหรียญเนี่ยไปอ่ะโอ้โหเต็มเลยเป็นพันเหรียญเลย แล้วเอาไปแจก แบบไปด่านไหนก็แจกทหารด่านนั้นไปแจกด่านไหนแจกทหารด่านนั้น โอ้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยผมบอกเลยของจริงนะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถ้าเวลาหมด ก็หมดสิทธิ์นะตอนนี้เป็นเวลา9นาทีกว่าแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่รายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพนะคะเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
นะตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะก็ เวลาก็หมดแล้ว
จะมีใครมาถามอีกไหม
คือเวลามันหมดแล้วอะนะ
มัน มีเห็นใครอีกคนหนึ่ง
อาจารย์โออะ
เวลาหมดอ่ะหมดก็หมดค่ะ
ผมต้องไปแล้วนะไม่ใช่ว่าจะมีเวลาอยู่แต่ละช่องนานๆ